สวัสดีครับเพื่อนๆชาว .argc ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอน ทำคีย์ลัด สำหรับ host นะ คำสั่ง host เนี่ยก็จะมี แบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จะมีพวก host ตอนสร้างนะครับ แล้วก็ ping แล้วก็ swap open close click latency 41 นะครับ แล้วก็ vote แล้วก็ set ห้องให้เป็นโหมด OI นะครับ แล้วก็ start unhost แล้วก็ ready คำสั่งก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องการให้เขาเนี่ยพิมพ์ auto นะ พิมพ์ auto ช่วยให้เราพิมพ์เนี่ยเหมือนก๊อปวางเนี่ย ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วันนี้เพื่อนๆสงสัยว่าเฮ้ยทำไม ผมทำไมมาแปลกนะ นี่วัดเสื้อนะ นี่นะครับ เสื้อพันทิปนะ ไม่ได้ง่าย ๆนะครับ เสื้อตัวนี้ไม่ได้ง่าย ๆ นะ บอกไว้ก่อนนะฮะเสื้อพันทิปนี่ ไม่ธรรมดานะครับ ต้องอยู่ห้องซิลิคอนวันเนี่ย มาเป็นปีๆนะครับ ถึงจะได้เสื้อตัวนี้นะ ใส่เสื้อขาวนะครับ วันนี้ ทีนี้ เพื่อนๆต้องมีโปรแกรมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะ ชื่อว่า Hotkey นะครับ Virtual นะ Keyboard นะครับ ผมอ่านถูกเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยว เอางี้ดีกว่า พวกนี้มันชอบจับผิดนะ Siri ไปให้ฟังเลยดีกว่า ไม่ใช่นะ Google นะฮะ นี่ เปลี่ยนมุมนะ เปลี่ยนมุมไม่โชว์เสื้อแล้วฮะ
Hot Virtual.
อะไรประมาณนี้แหละ
Hot Vidawall Keyboard.
ประมาณนี้แหละ เอาชื่อเนี่ยไป หานะครับ จะไปซื้อหรือว่าจะไปทำยังไงติดตั้งเองก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่รับติดตั้งให้นะ ทีนี้เพื่อนๆลงโปรแกรมนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องจะเป็น host เนี่ย การที่เราจะเป็น host เนี่ยพิมพ์คำสั่งพวกนี้เพื่อนๆต้องมีความสามารถ ในการติดตั้งโปรแกรมเองนะครับ ที่จะใช้งานของพวกนี้นะ ถือว่าเราต้องฝึกทำเองนะครับ เราต้องมีความสามารถในระดับหนึ่งเพื่อที่จะเป็นผู้จัดการ ผู้เล่นนะครับ ทีนี้เพื่อนๆนะครับคลิกขวาไอคอนด้านล่างนะ มาที่นี่นะครับ Keyboard Shortcut Setting นะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆนะครับเลือกปุ่มเลยนะว่าอยากใช้ shortcut key ตรงไหนเนี่ย เลือกเอาเลยนะครับนี่ คีย์บอร์ดเรานะครับมี หลายปุ่มนะเลือกเอาปกติผมจะใช้โซนตรงนี้นะครับทำนะ โซนตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยขี้เกียจนะครับเรียงเลยนะ1 2 3 4 5นี่นะครับเรียงตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ได้นะตามที่เมาส์ผมชี้เนี่ย แต่ที่นี้เนี่ย เครื่องผมมันเป็นโน้ตบุ๊กนะ ไม่สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้ ผมจะใช้ตรงนี้แทนนะครับ เดี๋ยวขยับหน้าผมก่อน เลือกตรงนี้นะครับเลือกตรงปุ่มที่1นะผมจะทำให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆ paste text นะครับ เข้าไปแล้วก็ก๊อปตัวนี้มาวางนะครับเช่นตัวแรกผม host ใช่ไหมคำสั่งแรกเลยนะก็จะเป็นเลข1 host เพื่อที่จะคีย์นะครับแล้วก็ shortcut label นะครับ label เราจะใส่ไหม ใส่ label ได้ไหมตัวนี้ใส่ label ไม่ได้นะครับแล้วแต่เวอร์ชันนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เลข2ใส่คำสั่ง ping นะเพราะว่าต้องได้ใช้อยู่แล้ว <coughs> paste ลงไปนะครับแล้วก็ วาง ทีนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะ เลข3นะครับ นี่ swap นะอันนี้ได้ใช้อยู่แล้วนะผู้เล่นนะครับ swap ผู้เล่น นะ ตัวเลขที่4นะครับ open นะ อันที่5นะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะแบบนี้นะ เพื่อนๆพิมพ์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ นะ อันนี้ มีเปิดแล้วก็มีปิดห้องนะครับเพื่อที่จะเพิ่มผู้เล่นเข้ามานะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้นะครับ Open กับ Close เนี่ยจะใช้ตำแหน่งที่12นะเพราะว่าเผื่อเพื่อนเราเนี่ย เข้ามานะครับก็เปิดตำแหน่งที่12แล้วก็ปิดนะครับก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับอาจจะ Open 12 ไปเลยนะครับนี่ประมาณนี้ใส่ไว้รอเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ปิด Close 12นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วแต่เพื่อนๆจะไปตั้งนะครับ ต่อไปคีย์ลัดที่ 7 นะครับ ทำเหมือนเดิมนะ paste text เหมือนเดิมนะครับ Latency 41 นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้ใช้บ่อยนะ อาจจะแยกโซนนะครับ แยกโซน แยกโซน มาอยู่ตรงนี้ก็ยังได้เลยนะครับ ปุ่มนี้ เอาเป็นปุ่มนี้แล้วกันนะครับ ลูกศรคว่ำลงนะ เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะ ว่าจะเอาลงปุ่มไหนนะ ทีนี้ RMK นะครับ อันนี้คำสั่งรีห้องนะ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่เลข7นะ ลืมไป แล้วก็ สลับนี่ จะสลับนี่ <laughs> ลืมไปเป็นอันนี้นะครับ ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะ อันนี้เซตห้องนะครับ เซต OI IO อะไรสักอย่างหนึ่ง อย่าเป็นการเซต ก่อน เซตเป็นโหมด OI ก่อนเข้าห้องนะครับ เราไม่ต้องพิมพ์ตอนที่มันเริ่มสตาร์ทไปแล้วนะครับ ส่วนสตาร์ทเนี่ยผมแยกไว้เลยนะครับ เป็น shift นี่นะครับ คำสั่ง unhost นะครับ ก็เป็นเลข0แล้วกัน unhost นะครับ เลข0นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ copy วาง copy วางนะครับ ง่ายๆ ready นะ ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ ผมเป็น host <laughs> โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ เลยเช็คดูนะครับ ถูกต้องไหมนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้มันค้าง shift นะ เอาออกก่อนนะครับ เป็น none นะ นี่นะครับ มันต้อง shift แล้วก็บวก9นะครับ ถึงจะสตาร์ทนะ เอาใหม่นะ นี่ ยกเลิกนะครับ เป็น none แล้วก็ shift นะครับ copy start มาวาง นี่ประมาณนี้ กด save เลยนะครับ สามารถ save เป็นตัวนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ต่อได้เลยนะ เป็นคีย์ลัดแล้วกัน RGC นะครับ host for host แล้วกัน <coughs> เรียบร้อย ทีนี้เพื่อนๆ เราจะมาใช้งานนะครับ กดออกเลยนะ เซฟละเรียบร้อย ผมจะสอนวิธีการตั้งค่าทั่วไปก่อนนะ ทีนี้ เวลาเราใช้งานเนี่ย มันจะมีปุ่มแบบนี้ขึ้นมา เห็นไหมเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลย เราไม่ชอบเราจะสามารถปิดยังไงนะครับ ก็คือปิดตรงนี้ นี่นะครับ ปิดตรงไซส์ตรงนี้เลยนะครับ นี่ให้เป็น0 0นะครับ ไซส์ของมันนะครับ นี่นะครับ ดูเมาส์ผมนะ นี่ กด save นะครับ เรียบร้อยนะครับ หายไปแล้ว ทีนี้ เราจะมา test ผ่าน Notepad ก่อน เพื่อความชัวร์นะครับเพื่อนๆ เลข1 2 3 4 5 6 7ปุ๊บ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 แน่เรียบร้อย มาเป็นชุดนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้แบบนี้มาแน่นอนนะครับ นี่ เห็นไหม โอ้โห เห็นไง แจ๋วเลยนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราจะเข้ามาหน้า RGC นะครับ กดเลข1นะครับ เข้ามา Start ลืมไปนะครับ ผมอยู่ เราต้องไปสร้างที่ Thailand นะครับ เพื่อนๆ เลข1นะครับ Enter เข้าไป
The game has just been hosted.
สร้างห้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามา test กันเพื่อนๆ เมื่อกี้หน้าผมบังข้อความตรงในห้องนะครับ ทีนี้ผมย้ายหน้าผมละ เรามา test กัน นี่นะครับ มาเป็นชุดเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมพิมพ์ผิดมาวะเนี่ย set io เหรอ นี่เหรอ ไม่เป็นไรนะ อันนี้เพื่อนๆไปประยุกต์ใช้เองนะครับ นี่คลิปนะครับ นี่ นี่เป็นไง โอ้ใช้ได้นะครับ ชีวิตง่ายขึ้น ชีวิตง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับเพื่อนๆ ก็ได้ตัวช่วยนะครับ เป็น Keyboard Shortcut นะ เป็นมาโครตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้เรา ใช้งานนะครับ ขี้เกียจพิมพ์อ่ะ บอกตรงๆผมขี้เกียจพิมพ์ การเป็น host นี่โคตรขี้เกียจพิมพ์อ่ะ มันช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ กดไปปุ๊บ มีตรงหนังสือวางให้ปุ๊บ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 เสร็จ อันนี้ก็มาสอนคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเอาไปต่อยอดเองได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มี ทำกลุ่ม .a ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถขอมาจอยได้นะครับ เข้ามาแจมกันได้นะ ผมมีกลุ่มนะครับ มีคนเยอะนะ ทีนี้ ก็จะมีกิจกรรมข้างในนะครับ อาจจะมีการแข่งกันอะไรกันใน หลายๆอย่างนะครับ ผมก็อัปเดต เรื่องราวต่างๆนะครับ ไว้ในกลุ่มเยอะนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นใน YouTube นะ ก็จะมีพวกFC นะ ที่ชอบมาแซวนะครับ แล้วชอบ จอยเข้าทีม2เนี่ยผมก็ปวดหัวอยู่แล้วแม่งโคตรโหดนะ แล้วก็โหดด้วยนะถ้า FC เนี่ยก็ต้องมาอยู่ทีมด้วยกันนะครับ เพื่อนๆ <laughs> โอเค ก็เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ